โรงเรียน Muslim santichon ใช้ตราสัญลักษณ์คือ หนังสือ หมายถึง สัญลักษณ์ของความรู้ที่ผู้เรียนนำมาเสริมสร้างความคิดที่ก่อให้เกิดปัญญา จันเสี้ยว หมายถึง สัญลักษณ์ของอิสลาม หออาซาน หมายถึง สัญลักษณ์ของสถานประกาศการ การเชิญชวนมุสลิมละหมาด แสง หมายถึง สัญลักษณ์ของแสงสว่าง เป็นทางนำให้ผู้เรียนมุ่งสู่ความสำเร็จ โรงเรียน Muslim santichon ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลถนน อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชน ได้รับอนุญาตจดทะเบียนก่อตั้งครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีนายอับดุลเราะห์มันเจแวเป็นผู้รับใบอนุญาต เปิดสอนวิชาศาสนาควบคู่สามัญตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ ตามร่างกรอบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรฐานสมรรถนะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้เปิดหลักสูตรสามัญศึกษาหลักสูตรระดับประถมวัยในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียน Muslim santichon มีอาคารเรียนทั้งสิ้นจำนวนสามหลัง สี่สิบ ห้องเรียน โดยมีผู้บริหารสองท่านดังนี้ หนึ่ง นายอับดุลเราะห์มันเจแว ตำแหน่งผู้รับใบอนุญาต และนางสาวสุไกนะมิง ดำรงตำแหน่งผู้จัดการและผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียน Muslim santichon มีจำนวนนักเรียนระดับประถมวัยรวม แปดสิบสี่ คน จำนวนนักเรียนระดับประถมศึกษารวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเอ็ด คน และมีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สามสิบ คน โรงเรียน Muslim santichon ใช้หลักการบริหารการศึกษาแบบรวม เอ็ม เอส เอ็ม ทู แอล Model มีวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนให้สถานศึกษาบรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียน Muslim santichon มุ่งพัฒนาจากการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะทางวิชาการ และมีสุขภาพที่ดี พร้อมทั้งส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรที่มีความรู้ในวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งทางโรงเรียนได้มีการบริหารและพัฒนาสถานศึกษา หก ด้านประกอบด้วย ด้านที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อาทิ กิจกรรมหน้าเสาธง การอ่านดูอา การกล่าวปรัชญาของโรงเรียน กล่าวคำศัพท์สีภาษา และมีการให้โอวาทหน้าเสาธงของครูเวรประจำวัน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ในโครงการจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและสาธารณประโยชน์ทั้งภายในและภายนอก กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในตอนเช้าของทุกๆวัน กิจกรรมเคารพธงชาติ ละหมาดดูฮา ทุกๆเช้า นักเรียนร่วมกันอ่านยาซีนและอัสกัรฐานเรียนรู้ฮัจญ์สู่วิถีอิสลาม กิจกรรมสร้างผู้นำ กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียนและกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี เพื่อส่งเสริมภาวะความเป็นผู้นำและระเบียบวินัย ผู้เรียนมีความรู้และทักษะความสามารถทางวิชาการ โรงเรียน Muslim santichon ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ และทักษะพื้นฐานที่จำเป็น โดยจัดโครงการส่งเสริมทักษะทางวิชาการ ได้แก่ มหกรรมวิชาการ International Festival กิจกรรมตลาดนัดนานาชาติ กิจกรรมกีฬาภาษา กิจกรรมชุมนุม และยังได้ส่งเข้าประกวดมหกรรมวิชาการระดับจังหวัด ระดับประเทศ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต และ ไอ เน็ต มีค่าพัฒนาที่สูงขึ้นทุกปี ผู้เรียนมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีสุนทรียภาพด้านศิลปะและนันทนาการ โรงเรียน Muslim santichon สนับสนุนให้นักเรียนมีบุคลิกภาพที่ดี มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ และสุนทรียภาพทางศิลปะ ดนตรี และกีฬา ภายใต้การดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ อาทิ โครงการกีฬาสีภายในหรือกีฬาภาษา รณรงค์ห่างไกลจากยาเสพติด มีการจัดตั้งชุมนุม To be Number One การออกกำลังกายยามเช้าหน้าเสาธง ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนได้มีการวางแผนพัฒนาหลักสูตร ตลอดจนสาระการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับนโยบายของโรงเรียน และมีการกำกับติดตามประเมินการใช้หลักสูตร โดยการส่งผลการประเมินไปใช้ปรับปรุงและพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน จนได้หลักสูตรที่มีความยืดหยุ่น มีสาระ และกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับนักเรียน โรงเรียน Muslim santichon จัดการเรียนการสอนสามัญควบคู่ศาสนา โดยมีหลักสูตรที่ยืดหยุ่น สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา ตามบริบทในพื้นที่ด้วยกันสองหลักสูตร ดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรฐานสมรรถนะ ภายใต้โรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรม ปัตตานี Heritage Smart Plus I สอง หลักสูตรอิสลามศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทางโรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติงานประจำปีในการดำเนินการกิจกรรม เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียน โดยมีนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน ด้วยวิธีการแบบเปิด Listen Study และ Open Approach ในการบริหารจัดการ ทั้งในด้านผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนตามหลัก พี ดี ซี เอ ด้านที่สาม การบริหารการจัดการ โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศเป็นหมวดหมู่ จัดเป็นระเบียบ เรียกใช้ได้สะดวก มีการวิเคราะห์และสรุปข้อมูลเป็นสารสนเทศ ที่พร้อมนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที ได้แก่การใช้ระบบ เอ็ม เอส System ในการจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดของโรงเรียน ข้อมูลสารสนเทศผู้เรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา งานทะเบียน งานวัดผลด้านวิชาการ ปพศูนย์ห้า การเช็คชื่อของนักเรียนผ่านบัตรนักเรียนด้วยการสแกนเช้าและกลับ การควบคุมความประพฤติและระบบช่วยเหลือผู้เรียน การรับสมัครนักเรียนออนไลน์ การนิเทศติดตาม และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมในสถานศึกษา และผลการพัฒนาคุณภาพผ่านเพจโรงเรียน Muslim santichon และช่องทางของ YouTube การบริหารเชิงกลยุทธ์และใช้หลักการมีส่วนร่วมที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ตรวจสอบและถ่วงดุล โรงเรียน Muslim santichon ใช้นวัตกรรม เอ็ม เอส เอ็ม ทู แอล Model เป็นรูปแบบการบริหารจัดการ ส่งเสริมคุณธรรม สร้างสรรค์คนเก่งภาษา สร้างผู้นำที่ทันสมัย เป็นนวัตกรรมที่คิดค้นเพื่อใช้บริหารสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมคุณธรรม สร้างผู้นำที่ทันยุคทันสมัย สร้างคนดีที่เก่งภาษา และเพื่อให้ครูบุคลากร จัดการเรียนการสอนที่ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียน Muslim santichon มารยาทดี นำภาษา สร้างผู้นำ การบริหารงบประมาณและการบริการ โรงเรียนมีการจัดสรรงบประมาณตามเหตุผลและความจำเป็น ประกอบด้วย แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และบริหารงาน สี่ ฝ่าย ตลอดจนบริการอาคารสถานที่ อำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ดีปลอดภัย ด้านที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง เพื่อรับฟังความคิดเห็นของผู้ปกครอง นำมาพัฒนาหลักสูตรในโรงเรียนให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน กิจกรรม การเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมชุดสันติสุขที่ หนึ่งศูนย์สี่ สอนว่ายน้ำให้นักเรียนระดับอนุบาล กิจกรรมทหารพรานที่ สี่สองศูนย์สี่ ให้บริการตัดผมนักเรียนชาย กิจกรรมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้ความรู้เกี่ยวกับพาหะยุงลาย โรคไข้เลือดออก และได้อำนวยเครื่องพ่นยุงให้บริการพ่นยุงทั่วบริเวณโรงเรียน และกิจกรรมอาสุรสัมพันธ์ ด้านที่ห้า บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ และมีวิสัยทัศน์ที่เน้นการพัฒนาที่ทันสมัย และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน กระตุ้นและพัฒนาภาวะผู้นำของบุคลากร ด้วยเปิดโอกาสให้ทุกคนแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ มีความรับผิดชอบ และแสดงจุดยืนในการพัฒนาสถานศึกษาชัดเจน ด้านที่หก ความเป็นอัตลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียน Muslim santichon ได้ดำเนินหลากหลายโครงการ กิจกรรม ตลอดปีการศึกษา มีการสรุปและรายงานผลการดำเนินงาน มีการสร้างชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกสถานศึกษา ได้รับรางวัลจากหน่วยงานอื่นๆ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งหมด เก้าสิบ รายการ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลพระราชทาน ประเภทครูผู้สอนสามัญศึกษา ได้แก่ นางสาวรัสมะมะลี ครูผู้สอนศาสนา นาง นางสาวปัทมาละมะ และรางวัลชมเชยประเภทผู้บริหาร นางสาวสุเกนะมิง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ได้รางวัลระดับเหรียญเงิน การเล่านิทานคุณธรรม ได้แก่เด็กหญิงอัสนาน บือราเฮง การแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียน ครู โรงเรียนเอกชนระดับประเทศ ได้รางวัลระดับเหรียญเงิน ได้แก่ การออกกำลังกายประกอบเพลงระดับประถมวัย จำนวน สิบสอง รายการ การแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียนครู โรงเรียนเอกชนระดับภาคใต้ ได้รางวัลระดับเหรียญเงินจำนวน แปด รายการ ระดับเหรียญทองแดงจำนวน หก รายการ และการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียนครู โรงเรียนเอกชนระดับจังหวัดปัตตานี ทั้งหมด ห้าสิบสอง รายการ เหรียญทองจำนวน แปด รายการ ได้แก่ การทดสอบอัลกุรอานแบบมุรัตตันชาย การแข่งขันอาซานชาย อานาเซตหญิงล้วน และฉีดตัดปะระดับประถมวัย ระดับเหรียญเงินได้รับ สิบสี่ รายการ เหรียญทองแดงจำนวน ยี่สิบสอง รายการ